เคแล้วก็
เกี่ยวกับวันสำคัญทางพุทธศาสนาวันหนึ่ง เรียกว่าวันอาสาฬหบูชา เกี่ยวกับ องค์สมเด็จพระสัมมาได้ บำเพ็ญเพียรมาแล้วก็ได้ตรัสรู้ มาก็ ในวันอาสาฬหบูชานี่ ก็เป็นวันแสดงธรรม เรียกว่า ครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนา คือแสดงธรรมะ ชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็ เป็นวันที่ องค์สมเด็จพระสัมมา ตรัสรู้แล้วแสดงธรรม โปรดแก่ปัญจวัคคีย์ ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในหัวหน้า ธรรม ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ในเมื่อพระองค์แสดงธรรม ก็มี หัวหน้า ของปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรม เป็นคนแรก ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวัน หนึ่งที่ วันที่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เกิดขึ้นในโลก ในเมื่อพระองค์แสดงธรรม แล้ว ก็มีเรียกว่าตรัสรู้ธรรมแล้วก็ มีพยาน เรียกว่ามีพยานรู้เห็นว่า พระองค์ได้มี การบำเพ็ญเพียรแล้วก็ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เองอย่าง แท้จริง ก็มีพยานยืนยันคือ หัวหน้าปัญจวัคคีย์คือแสดงปฐมเทศนาแล้วก็ มีหัวหน้าปัญจวัคคีย์ ได้ดวงตาเห็นธรรม ในวันอาสาฬหบูชา คือวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวัน 15 ค่ำ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน ถ้ามีเดือน 8 หนเดียวก็เป็น หนเดียวก็เป็น ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ถ้าเป็น เดือน 8 2 หนก็เป็นแรม เป็นวัน 15 ค่ำ เดือน 8 หลัง แล้วก็เดือน 8 หลัง ก็ ต่อไปก็เป็นวันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษา วันที่ องค์สมเด็จพระสัมมาได้ บัญญัติ ให้พระภิกษุสงฆ์ได้อยู่จำพรรษา ในเวลา3 เดือน ไม่ให้ จาริกไปที่อื่น จาริกหมายถึงว่าไปค้างแรม ไปค้างคืนที่อื่น โดยที่ไม่มีเหตุ แต่ถ้ามีเหตุ มีเหตุหมายถึงว่า มารดาบิดาเจ็บไข้ได้ป่วย จะไปเยี่ยมไข้หรือจะไปเฝ้าไข้มารดาบิดา ก็ไปค้างแรมได้ แต่ต้องไปด้วยใน กรณีที่เรียกว่า สัตหกรณียา สัตหกรณียะ เรียกว่าไปค้าง แรมค้างคืนได้ ในช่วง6 ราตรี6 ราตรี แค่นั้น ไม่เกินกว่านั้นถ้าเกินกว่านั้นพรรษาจะขาด ถ้า มีเหตุต้องมีเหตุจึงจะไปค้างแรมที่อื่นได้ นอกจาก ดูแลไข้มารดาบิดาแล้วก็ เพื่อนสหธรรมิกกสันจะสึก ก็ไปคุยไประงับ เหตุการณ์ที่ว่า อะไรเหล่านี้ไม่ให้ ไปพูดให้กำลังใจไปให้ธรรมะอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ไปค้างหมายถึงว่า สหธรรมิกอยู่ไกล อย่างนี้ก็ไปค้างได้ แล้วก็ มีเหตุเรียกว่า น้ำท่วม ไฟไหม้โจรปล้น พวกนี้ก็ มีเหตุ หมายถึงว่ามีเหตุไปได้ เนี่ยเรา นั้นการอยู่จำพรรษาของพระภิกษุต้อง อยู่ในมีที่มุงที่บัง มีประตูปิดเปิดได้ เนี่ยแล้วการจำพรรษาต้องมีอย่างนี้ จะจำ องค์สมเด็จพระสัมมาได้บัญญัติไว้ว่า ห้ามจำพรรษาในโอ่ง ในคาคบไม้ ในกระท่อมผี หรือในเต็นท์ อะไรพวกนี้ห้ามจำพรรษา ต้องจำพรรษาในนี้ สิ่งปลูกสร้างที่มีที่มุงที่บัง มีที่มุงที่บังมีประตูปิดเปิด เพื่อกันแดดกันฝน กัน สัตว์เลื้อยคลานหรือ เหลือบยุงลิ้นไรต่างๆพวกนี้ ก็จะอยู่จำพรรษาได้ ในเรื่องการจำพรรษา ก็ที่นี่ก็มี พระภิกษุจำพรรษารูปเดียว รูปเดียวนี่ก็ ถามว่า อยู่ได้ไหมรูปเดียว อยู่ได้ เพราะว่า เกี่ยวกับการจำพรรษา ก็ดังที่กล่าวไปแล้วว่ามีที่มุงที่บัง ไม่จำเป็นที่จะว่าต้องเป็นวัด เฉพาะที่ที่มีที่มุงที่บังมีกันแดดกันฝน กันเหลือบยุงลิ้นไหลได้ก็คือจำพรรษาได้ ใน ความเข้าใจของ ผู้ที่ไม่ได้ศึกษาก็คิดว่าต้องเป็นวัด ถึงพระภิกษุจะอยู่จำพรรษาได้ แต่ตามพุทธบัญญัติจริงๆแล้ว พระองค์ทรงบัญญัติว่าการอยู่จำพรรษาต้องมีที่มุงที่บัง กัน เหลือบยุง ลิ้นไหลได้ ถึงจะจำพรรษาได้ เนี่ยการจำพรรษา ทำไมจึงต้องอยู่จำพรรษาเพราะว่าการเที่ยวไป ในภิกษุสมัยพุทธกาล ก็จะ เดินไปตามท้องไร่ท้องนาไปที่ ทำ ท้องที่ที่เพาะปลูกของชาวบ้าน ก็ได้ไปทำไปเหยียบไปย่ำข้าวของของ ชาวบ้านเสียหาย ชาวบ้านก็กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ภิกษุ สมณะสักยะเนี่ยทำไม ถึงเวลาฤดูฝน เวลา ที่ เขาเพาะปลูกกันเนี่ย ทำไม พระภิกษุเที่ยวได้เดินย่ำข้าวของไป ข้าวของเสียหาย ข้าวของเสียหายเขาก็ ชาวบ้านก็กราบทูลว่าทำไม ขนาดพวกสัตว์พวกอะไรเขาก็ยังมีที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็หยุดหย่อนจากการ
ตั้งแต่นี้เอง
ท่องเที่ยวไปโน้นไปนี้ แต่ทำไมภิกษุสักยะเนี่ยทำไม ไม่มีการหยุดหย่อน
หนา
ในฤดูฝน เนี่ยพระพุทธองค์ก็เลยทรงบัญญัติว่า
อย่าปากเหม็น
ในเวลา3 เดือนนี้ ห้ามเดินทางไปไหน
ปากเหม็นเหม็น
ในเมื่อไม่มีกิจจำเป็น ดังที่กล่าวว่ามี
อ๋อแม่เหม็น
บิดามารดาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจะไปเยี่ยมญาติ หรือมีทายกทายิกา อยากจะ ทำบุญ นิมนต์ไปทำบุญ หรือนิมนต์ไปเยี่ยม
อะไร
ไข้คนอุปถากมารดาบิดาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปค้างแรมได้ ถ้านอกจากนี้จะไปค้างแรมที่อื่นไม่ได้ต้องอยู่จำพรรษา ให้ครบ3 เดือน ตามพุทธบัญญัติ อันนั้นก็กล่าวคร่าวๆใน การจำพรรษาหรือวันอาสาฬหบูชา อาจจะเพียงแค่นี้ ขออนุโมทนา สาธุ จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณนะธนสารสมบัติ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ